นี่ ไอ้ขอทาน เข้ามาในร้านนี่ไม่ดูสภาพตัวเองเลยนะ กล้าเข้ามาเหยียบในร้านได้ไงคะ
เออ ทำไมล่ะครับ จะเข้าร้านนี้นี่ต้องสภาพยังไงอะครับ
นี่แกกล้ายอกย้อนฉันเหรอคะ
เออเปล่านะครับ คือผม
รีบออกไปจากร้านเลยนะไม่ต้องมาพูดมากไปสิ
มีอะไรเหรอนะ เสียงดังเอะอะโวยวาย
ก็ไอ้ขอทานนี่สิคะไล่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมไปอ่ะ
ดูจากสภาพแกแล้วเนี่ย แกคงจะเป็น ชาวไร่ชาวสวนกระจอกกระจอกสินะ ฉันขอถามแกหน่อยสิ ก่อนที่แกจะเข้ามาร้านฉันอะไม่ดูสภาพตัวเองเลยเหรอ
คือผมขอโทษด้วยนะครับ คือผมนัดเพื่อนไว้ที่นี่ครับคือผมรีบไปหน่อยเลยไม่ทันได้
นัดเพื่อนงั้นเหรอ ฉันว่าเพื่อนแกคงจะเป็น ชาวไร่ชาวสวนกระจอกกระจอกสินะ ฉันว่า ลำพังตัวแกเองเนี่ยก็ทำร้านฉันสกปรกมากพอละ แล้วนี่จะพาเพื่อนกระจอกกระจอกแกมาอีกเหรอ
ใช่ค่ะผู้จัดการ <laughs> ร้านสกปรกไม่ว่านะคะ แต่พาเพื่อนมาด้วยเนี่ย สภาพนี้เนี่ย จะมีปัญญาจ่ายเหรอ เพราะราคาอาหารจานเดียวของร้านเนี่ย ก็แพงกว่าชีวิตของมันซะอีก <laughs>
ผมว่าพวกคุณจะดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะครับ
แล้วแกจะทำไมฮะ
อาหารจานเดียวเนี่ย มันแพงกว่าชีวิตคนเลยเหรอครับ
ก็แพงกว่าชีวิตคนอย่างแกไงล่ะไอ้สกปรกไอ้โสโครกไอ้เด็กบ้านนอก
คำก็สกปรก สองคำก็บ้านนอก ถึงผมจะแต่งตัวแบบเนี้ย แต่ผมก็ไม่ได้มาขอข้าวพวกคุณกินฟรีนะครับ ทำไมต้องมาดูถูกกันด้วยอะ
หนูนาฉันว่า จะไปต่อล้อต่อเถียงมันเลย ช่วยฉันล่ามออกจากร้านก่อนที่ลูกค้าคุณจะมาเห็นแล้วจะกินข้าวกันไม่ลง ไป มานี่
ปล่อยนะ
ไป
กูบอกให้มาได้ไงปล่อย
ออกไปเลยไป
เฮ้ย เอาให้แววไปเลยนะตรงเนี้ย ทำให้เรียบร้อยเลยนะ
ผู้จัดการเมิ่น มานี่หน่อยสิ
เออครับคุณเจนมีอะไรเหรอครับ
พอดีฉันนัดเพื่อนไว้ที่ร้านน่ะ แต่ว่าเขายังไม่มาเลย ก่อนฉันจะเข้าร้านมีใครถามหาฉันบ้างหรือเปล่า
ไม่มีนะครับคุณเจน
แปลก ปกติเวลานัดแมนเขาจะมาตรงเวลาตลอดเลยนะ ทำไม
หนูนะ
ค่ะผู้จัดการ
มานี่สิ
ค่ะ
เมื่อกี้จะเห็นมีใครถามถึงคุณเจนไหม
ก็ไม่มีนะคะผู้จัดการ
ผมว่าคุณเจนลองโทรหาเขาดูไหมครับ
เออใช่ ทำไมฉันถึงคิดไม่ออกนะ
ฮัลโหลเจน
แมน ฉันเข้ามาถึงร้านแล้วนะ แกอยู่ไหนอะ
ฉันอยู่หน้าร้านแกนี่แหละ พอดีเมื่อกี้ติดปัญหานิดหน่อยอ่ะ แกถึงแล้วเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันเข้าไปเลยนะ
จ้ะ
เจน
นี่แมน เพื่อนของฉันเอง
สวัสดีครับคุณแมน
สวัสดีค่ะคุณแมน
นั่งก่อนสิแมน
ไม่เป็นไรดีกว่า ฉันมันแค่ชาวไร่ชาวสวนสกปรกสกปรกคนหนึ่ง ฉันกลัวว่าถ้าฉันนั่งแล้วเนี่ย ลูกค้าคนอื่นเขาเข้ามาในร้านเนี่ย เขาจะกินข้าวกันไม่ลงอะดิ
นี่แกพูดอะไรของแกเนี่ย
แกก็ลองถามผู้จัดการร้านแกดูสิ
ม่อน มันเกิดอะไรขึ้น อธิบายมาสิ
คุณแมนครับ เรื่องนี้มันเกิดจากความเข้าใจผิดนะครับคุณแมน
มันไม่มีอะไรเข้าใจผิดกันทั้งนั้นแหละครับ ก็เห็นอยู่ว่าพวกคุณสองคนเนี่ยดูถูกผม เพราะผมแต่งตัวเป็นชาวไร่ชาวสวนแบบนี้ไง
จริงเหรอเมิน นี่เธอรู้ไหม ว่าแมนเขาเป็นเจ้าของสวนทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยนะ เขามีพื้นที่เป็นหมื่นๆไร่ แล้วตอนนี้เขากำลังจะมาดูแลร้านนี้ เพราะตอนนี้ฉันกำลังจะไปเรียนต่อโทที่อเมริกา ฉันเสียดายร้านนี้ แล้วเขาก็ยื่นมือเข้ามาช่วย
คุณเจนครับ เรื่องนี้ต้องโทษหนูนาเลยนะครับ ผมไม่เกี่ยวจริงๆครับคุณเจน
ผู้จัดการพูดแบบนี้ได้ไงคะ ผู้จัดการเองไม่ใช่เหรอคะที่ สั่งให้ฉันลากมันออกไปอะ
หยุดเถียงกันได้แล้ว แมน
แกไม่ต้องห่วงแล้วเจน เรื่องร้านของแกเนี่ย ฉันจะสานต่อให้เอง แต่แกต้องไล่พนักงานสองคนนี้ออก ขืนปล่อยให้คนแบบนี้อยู่ในร้านของเราต่อไปแล้วเราก็ ตอนแกกลับมาเนี่ย ลูกค้าไม่เหลือสักคนแน่
คุณเจนครับ ช่วยพวกเราด้วยนะครับคุณเจน อย่าไล่พวกเราออกเลยครับคุณเจน
คุณแมนคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
แล้วแต่แกเลยนะแมน เพราะร้านนี้เป็นร้านของแกแล้ว
คนที่ชอบดูถูกคนอื่น แบบพวกคุณสองคนเนี่ย มันไม่เหมาะสม และไม่สมควร ที่จะได้รับโอกาสจากใครทั้งนั้นแหละ พวกคุณสองคน ถูกไล่ออกแล้ว
คุณเจนครับ ช่วยเราด้วยนะครับคุณเจน อย่าไล่เราออกเลยครับคุณเจน
แล้วก็คิดเอาเองนะ ว่ายังสมควรยืนอยู่ตรงนี้อยู่หรือเปล่า เจน ไปเถอะ
คุณเจนคะ คุณเจน
คุณเจนครับ โอ้ย พวกแกเลย
พวกแกนั่นแหละ